สวัสดีค่ะ
ครั
สวัสดีนะคะ
บ
อ่าพบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะอ่าวันนี้นะคะขอบคุณนะคะกล่องของกล่องปันสุขนะคะ
ครับผม
จากแดนไกลนะคะขอบคุณนะคะป้าสุนะคะ
ขอบคุณครับ ไหนวะทางไหน
ไหน
ที่เมตตา
อืม
โอ้ทางนี้บอก
ครอบครัวน้องวันดีกับน้องแอนรถถังนะคะ
อืม
นี่โอ้โอ้ดูดูคนสวยอยากอยากอ่า
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
นี่นะคะ อยากได้แล้ว อยากจะแกะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวจะแกะเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
แม่บังคับเลย
กล่องปันสุขจากแดนไกลนะคะพระสุขคนสวยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องแอนรถถังกับ
ดีใจมาก ๆเลยค่ะ
หืม
ครอบครัวน้องวันดีนะคะ
หืม ไหนอะน้องโอมไปไหนวะ
กินเลียนึงว่าละมองแกกี้ให้กิน
โอ้หิวแล้วหิวแล้วมีอะไรข้างในเอ่ยเอ็นเอ็นเอ็น
เฮ้ย
เอ็นเอ็นเอ็นเออดูดูดูพี่วันดีนะคะ ดูพี่วันดีอ่ะเอา
เดี๋ยว
เอาเอาพี่วันดีลุ้นลุ้นลุ้นมีของหนูหรือเปล่า มีของหนูหรือเปล่านะคะอ่าลุ้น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 เอาพี่วันดีลุ้น
ดู
พี่วันดีลุ้นนะคะ พี่วันดีอ่าลุ้นมีของหนูหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้มานี่แล้ว
ลุ้นลุ้นลุ้น
น่าแกะลงบุญ
มีของหนูหรือ
ไร
แอนไกลแกะเลยไอไปกินควาง
เปล่านะคะไหนโอ้ มีของหนูหรือเปล่าเอาเอาเอาดูดูข้างหลังนะคะ ดูข้างหลังเนาะลุ้น
คนนี้
น่าแกะลง
ลุ้นเหมือนกันนะคะเมงน้อยก็ลุ้นเหมือนกันนะคะโอ้มีของหนูหรือเปล่าเอาเอาเอาดูขาในน้อยจะออกมาแล้ว
เออเนี่ย
เมงก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เมงก็ลุ้นเหมือนกัน มี
โอ้
โอ้เลยเลย
ของหนูหรือเปล่า มีของหนูหรือเปล่านะคะ
อืม
อืมโอ้ยดูเมง
มาแล้วค่ะ
แอนแอนแอ
ว้าว
นอะไรบ้างเอ่ ย
นี่
อืม
แอนแอนแอ
นะคะ
นนี่นะคะอันไหนมีอะไรบ้างคะ นี
อุ้ย่แม่ไอ้กำลัง
อันนี้ของน้องแอนรถถังค่ะ
ของน้องแอนรถถังนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะกราบขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
อันนี้ อันนี้ไม่มีชื่อของของน้องมันดี
ดูกล้องตาคนอ่ะ
ของวันดีขอบคุณค่ะ
คร
ขอบัคุณคร
บ
นี่นะคะ
ับ
มามาเขียนแบบนี้
น้องเอ็นอันนี้ของน้องเอ็นค่ะ
น้องเอ็นน้องเอ็นนะคะเอ้ยมีชื่อเรียบร้อยนะคะ
อันนี้ของนวล
อ่ะโอ้โอ้ดูดูดู
อันนี้ของน้องแอนรถถัง
ดูนะคะตั้งหน้าตั้งตาเลยนะคะโอ้ดูน้องเมงมีสกิดด้วย
เก่งจังแล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
นะคะเดี๋ยวใจเย็นๆเอาอันไหนของเมงแกะให้เมงกินหน่อยค่ะตาหมู
แล้วของแน่ล่ะ
มันจริงของไปเท่า
พอเอมมี่
โอ้ดูนะคะ เชื่อ
อ่ะ
ของใคร
เออ
ไม่มีชื่อคือนวลจะไหนในไรเบิ้งอันนี้เหมือนกัน
เอออาน้อง
เนี่ย
เบิ้ง
ดาโดกินยังเฮ้ยดาโดยัง
อันนี้คือหมาย
เดี๋ยว
โดยนี่
อันนี้คือยาใช่ไหม
อืมยาโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เนี่ย
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ
รู้เสื้อน้อง
กล่อง ปันสุขจากแดนไกลนะคะ
เฮ้ย อันนี้ของใคร
กล่องปันสุขจากแดน
อุ้ย
เนี่ย
ไกลโอ้โอ้
อุ้ยอันนี้ของใคร
โอ้แม่รัวน้องน้องขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
ผม
ขอบคุณครับ
อย่าร้อง
ครับก่อน
ก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณ
ผมครับก่อน
ขอบคุณครับไปทางโน้นขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณครับทาง
ครับไปทาง
ครับ
นู้นนู่นขอบคุณครับกล้องก่อน
ขอบคุณคร
เออขอบัคุณครับไปทางโน้นก่อนขอบคุณค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
บดี
นี่หันมาทางนี้ด้วย
นี่นี่นี่
อุ้ยมีคนคนที่เอางัอนแล้วนะคะ
ขอบคุณคร บ
มีงอนแล้วเอาเอมมี่แกะให้น้องกินเลยแกะให้น้องกินก่อนเร็วมีงอนแล้วนะคะมีงอน
อ้าว มีเสื้อด้วยนี่กางเกงด้วย
ว้าวของเล่น
แล้วอ่ะอุ้ยถึงของ
ว้าย
ว้าวของเล่นเยอะ
นี่อันนี้ของใคร
พอมองนะคะโอ้โอ้ยดูเบื้องหลังนะคะ
นี่
นี่อันนี้ของใครคะ
ดูเบื้องหลังนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าดู
อุ
ว้าว
เบื้องหลังนะคะ
้ยชุด
ดูนี่
เอาแกะให้น้องกินก่อนน้องเอมี่
สวยชุดสวยอะน้องเอ็มลองเอ็มมาปังกล่องทุก
ว้าว
อันนี้ชุดสวยของอะน้อง
นี่ยิงเรื่องมอง เราเธอเป็นเลย
ดูเบื้องหลังนะคะโอ้ยงอนแล้ว
อุ้ยชุดกีฬาด้ว
ว้าว
ไหนมีอะไรบ้างเอ
ยอุ้ยสวยจังเ
ขอบคุณครับก่อน
่ยมีอะไรบ้าง
ลย
ละ
ขนม
เอ่ยนี่นะคะ
อ่ะน้องขอบคุณครับก่อน
ขนม มีขนมด้วย
อันนี้
อู้อันนี้อันนี้ อันนี้ของใคร
ของพี่อา
คงไม่
อี
โอ้มีเสื้อมีขนมนะคะ
นี่ของพี่อา
ว้าว
ก็เสื้อนี้ค่ะ
ถูกใจเด็กๆมาก ๆ เลยนะคะ
อ๋อพี่ไอ้ผม
คนให้อิ่มบุญคนรับก็
ไอ้หมู
เอาทานนมนมมาไป
อิ่มท้องนะคะ
วัน
นี่นะคะโอ้ดูเบื้องหลังนะคะเอาเอาน้องเอมี่แกะโอ้ปังกล่องถูก
อันนี้ชุด
อ๋อ
นี่น้อง
ถูกเหรอ
หวาน
น้องกวนม่วง
โอ้อันนี้ชุดน้องโฟ
อ๋อ
ขอบคุณค
เอ็มแกะขนมให้เด็กๆกิน
ขอ่
ะ
แล้วน้องเอ็ม
บคุณทางตู้นึง
น้องเองเกิดขนม
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วแล้วอันนี้ของของพี่มี่
นี่นะคะ อ่าน้องเอ็มแกะแกะขนมเลยเนี่ยแกะขนมอ่ะดูดูนะคะ เบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังคือจ้องแล้วนะคะ
อันนี้ล่ะ
ว่ามีของหนูหรือ
โอ้ย
อันนี้
เปล่
น้องทำไมได้ของ
เลย
า
เล่นเยอะจังเลย
มีของหนูหรือเปล่านะคะ
เอมี่
ว้าวขอจะให้
มีของหนูหรือเป้ล่าเอางอนไป
โอ ย
เย้
นู่นแล้วนู่นนะคะ
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วย
โอ้ยไม่ทันใจ
พอดีเนาะ
อันนี้ชุดอาน้องอันนี้ชุดอาน้อง
นะคะไม่ทันใจน้องเลย ไม่ทันใจเมงเลยเอาน้องเอมี่แกะไม่ก็แกะทางแนมปังกลองดู
เอา เจ๊ทั้งนี้ละเอ็ม
ดูไอ้ปันความตรงไหม
อือตัวเลยโอ้โหนี่แกะโอ้โห
โอ้ย
กันใกล้แล้วนายกันไกลอยู่ไหน
น้อง
ไหนนี่ขนมอะไรคะไหนน้องเอมี่
สวัสดีค่ะป้าป๋ากลองอะไรครับ สวัสดีค่ะป้าป๋าสวัสดีค่ะ น้องดีอยากแกะแล้วน้องฟิล์มก็มาสวัสดีครับ
ว้า ว
อันนี้
น้องฟิล์ม
มันเป็นขนมอะไรนะ
อ่าช็อกโกแลตหวาอะไรแกอ่านดูเลยมาฝรั่ง
สวัสดีค่ะป้าป๋าสวัสดีค่ะพังบันเย็นเอาเข้ามาใกล้ๆกว่านี้อีก
นี่เหรอช็อกโกแลตใช่ไหม
ไม่ได้กินทางนี้ได้เนี่ย
อันนี้คืออะไรเพราะ
อ่านดูสิ
นี่นี่
อันนี้คืออะไรเพราะ
นี่คืออะไร
เพราะคืออะไรเนี่ย
มันคือขนม
นี่นี่นี่อ่ะอ่ะเขาเนี่ยจ่ายคุณเขาเขาเขาเน่นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เอาเข้ามาใกล้ๆอีกไม่มีคนอ่านครับป๋า
ว้าว คืออะไร
แบ่งป๋าด้วยนะ
คืออะไรเนี่ย
สาธุขอบคุณค่ะสาธุบุญจากพระ
โอ้อ่ะอ่ะมีคนงอนนะคะมีคน
อ๋อ
สงฆ์
งอน
โอ้
อุ้ยแหละ
นั่นบอก
โอ้ย
ตกใจหมด
แล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วว่า
น้องโพสองตัวนะคะ
เมงโวยวายนะคะ พังคอกซะ
เอานอนยังไม่ได้
ค่ะ
เลย พังคอกซะเลยนะคะพังคอกซะเลย
เอาจับมือดึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
พังคอกซะเลยนะคะ
อ่านี่นี่นี่
ขอบคุณค่าก่อนสวย
ตาก่อน
มือนี้ โวยวายนะคะ นานนะคะ นานมากๆก็เลยพังคอก
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ของน้องโ
อา
ซะ
ฟ
น้องดีก่อนคุณตาก่อน
เลยนะคะ
ๆขนมมันอะไรไม่เอา
เว้ย
แล้วก็
นี่คุณตู้
ไอ้เราซื้อแอนฟรีได้จ้า
แล้วก็แล้วก็ตัวนี้ใช่ไหมจากที่สุวรรณ
โอ้โอ้ดูดูโอ้โอ้ยโอ้ยลุมแล้ว
โอ้ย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 
โอ้ยลุม
ตัว
โอ้ย
คุณพ่อแล้ว
นี้ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ลุมคุณพ่อแล้วนะคะลุมคุณพ่อแล้วโดนลุมแล้ว
เอมี่ครับตอนนี้
เจ้าหมูโดนลุมแล้วนะคะโอ้โอ้
อ่าน้องมานี่ ใช่ค่ะ ค่ะกราบ
เอา
โดนลุมแล้ว
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ
ขนมมีนะ
นะคะ
คะ
ครับ
อ่ะ
ได้ได้
อ่ะอันอันนี้ของพี่มี่เหรอ
ข้างในครับ
อ่านเป็นแล้ว
อืมอันนี้เขาได้
มันเอา
หนูหนูใส่ได้ไหมมี่
ถ้าไม่ได้ก็ให้ลูกเยอะเหอะให้น้องหวานให้พี่หวาน
ช็อกโกแลต
โอ้โอ้
ต้องใส่ให้ได้
โอ้โอ้ดูนะคะ
คือเซอร์บืน
โอ้ยดูผัก
บืน
คือเซอร์บืน
เนาะ
อย่ายืด
อร่อยมาก ๆ เลยนะคะ
ไอยืดบืนเออไอไอ
สวยมากๆเลย
ได้
มัน
นะคะ
ขนมมา
ครบครบไอยืด
จากแดนไกลนะคะ
ของเอมมี่ค่ะ
ขนมจากแดนไกลนะคะ
ใช่ปะ
ว่านั่นเอง
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ
เออใส่ได้ไหมนั่น
จากแดนไกลนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
มาเป็นเรื่อง เขา
ใส่ใส่ไม่ได้
ขนมจากแดนไกล
นักทีมใส่ได้เด้อ
มันเหนียวมากเลยนะครับ
นักทีมใส่ได้นะพี่มี่
อร่อยนะคะ อร่อยช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลต
โอ้ ย
นี่กิน
แล้วก
ในป็ริมาณพอเหมาะนะคะ
ของน้องโอมนะคะมีเสื้อกีฬา
อู้ดูน้องเมงเมื่อกี้โวยวายนะคะ
เสื้อกีฬา
พังคอกซะเลย ช้านะคะ
อ่าเสื้อกีฬาสีเหลืองนะ
เลยวะ
ชักช้าลีลากับเหม่งไม่ได้เหม่งพังคอกซะเลยนะคะ
คะ ไหนเสื้อไหนอีก ไหนเมื่อกี้เห็นหลายตัวอยู่ ไหนไปไหนแล้ว
อืมน้องเหม่ง
อืม
ใจเย็นลูก
เออ
เสื้อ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 น้องโอมน่ะ
คุณพ่อให้กินอีกนะคะ เออเอาอีกเออห้องไทยมัวมัวโกงไป
โอ้น่าสะอาดอันไหนฮะ
ตัวใหญ่
แล้วก็มีขนมเยอะแยะเลยนะคะ
นี่ดูนะคะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแกะไม่ทัน
ถูกใจเม่งมาก ๆ เลยนะคะ อ่าเมื่อกี้นะคะไม่ทันใจเหม่งก็เลยโวยวายทำคอกนะ
อันนี้ทำอะไรคะนี่
เดี๋ยว
คะ
ของเล่นขอบคุณครับหรือยัง
ดูใจตาของเด็กหญิงน้องเหม่งนะคะ
ขอบคุณครับอุ
ต้ามใบมานะคะ
ย
มันน้องเองบ่นี่
ตามใบนะคะ
ทีมฟุตบอลสวีเดนค่ะ
ในห้องเอาครีมกูปะแน่
โอ้
นอนป่วย
นี่เป็นเสื้อทีม
มากนะคะ
อืม
เป็นเสื้อทีมฟุตบอลของสวีเดนเลยนะ โอ
เยอะ
ขอบคุณมาก
้
ๆเลยนะคะขอบคุณมาก
สวยมากๆเลยนะครับ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ H&M เลยนะคะ
ดูดูพี่วันดีเมเลแต่ตามองด้วยนะคะ มือมือมองมือมือไปทางคุณพ่อนะส่วนตามองมาที่ที่แม่นะคะโอ้
แล้วแล้ว
ใส่ไม่ได้ครับ
ดูนะคะ
ห้องไหนห้องไหน
เอ็นดูมาก ๆ เลยนะคะสามแม่ลูกอืมดู
อืม
อันนี้อันนี้
แลชื่นชม
หมดแล้ว
ของนวลศรี
หมดแล้วนะคะ หมดแล้วโอ้ดูนะคะ
พ่อแม่
นี่ครับ
จะไม่ต้องนับเพอจิ้มไหม
แล้วอีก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 ตัวหนึ่งล่ะ
หมดแล้วลูก
สีเหลืองนี่
หมดแล้วเอ๊ะส่งมาเลยจ้าเลย
โอ้สีเหลือง สีเหลืองของนวลศรีแน่ๆเลย
อืม
ดูดูจากไซส์เสื้อแล้ว
ใช่ครับ
เออดูนะคะ มีมีจ้องอีกนะคะ
ทำพี่นนท์เขาทำคลิปอยู่นะคะ
นี่นะครับ
โอ้เสื้อนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก ๆ เลยนะคะ ได้ใส่ของนอกแล้วนะคะ ได้ใส่ของนอกแล้วนะคะ
ดีใจมาก ๆเลยนะคะ
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ได้
อันนี้ไอ
ดีใจมาก ๆ
นี่นะครับ
เลยนะคะ กล่องของขวัญนะคะจากแดน
ขอบคุณแม่นะ
ความสุข
ไกลนะคะ
ครับ
จากแดนไกลนะคะกล่อง
กล่องปันสุข
ขอบคุณแม่นะ
ปันสุข
จากแดน
ครับ
จากแดนไกล
ไกลนะคะน้องพิมดีใจมาก ๆ เลยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่สุดค่ะ
กล่องปันสุขจากแดนไกลขอบคุณอ่าพระสงฆ์มาก
โอ้
ๆเลย
นี่ด้วยนะคะ
เอ็มอยู่บ่เอ็มแม่
นะคะที่เมตตาครอบครัว
ชุดน้องโอมนะคะเป็นเสื้อกันหนาวนะคะ
น้องเอ็นรถถังกับ อ่าน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะสาธุบุญนะคะ
โอ้กี่ตัวนะ หนึ่ง สอง
อ่าสาธุบุญนะคะที่เมตตา
สามสามตัวนะคะ เสื้อกันหนาว
เด็กๆอ่าน้องช้างนะคะ
เสื้อกันหนาวสองตัวแล้วก็เสื้อแขนสั้นอีกหนึ่งตัวโอ
ทั้งสี่เชือกนะคะน้องเอ็นรถถัง้แล้วก็น้องวันดีน้องสุพรรษาเมลี่นะคะ
เอ็มยองด้วยเอ็ม
สีครีม
เอ็มเอ็มยดยองด้วยจีเอ็มจี
สีครีม น้องครีมใส่ได้ไหมคะหรือใหญ่ไปคะสีครีม
พี่มันลายเสื้อไปเยอะพี่แม่
นี่สี
นี่เหรอคะตันไหมคะ นะสีครีม
อาเหม่งจะโวยวายนะคะอยากออกแล้ว อยากออกแล้วนะคะหนูเหม่ง
อันนี้สีขาว
อืม
อันนี้อะสีครีม
อันนั้นสีเหลือง
อันนี้สีเหลือง สีครีมมาก
ใจอยากจะออกแล้วนะ
สีครีมมินิ
สีครีมมาออกคือใน
ดูแล้ว
ทานค่ะนะคะทาน
สีไข่คิเด
สีขาวเอาสีขาวไหนจะยกดู
ใจส่งความสุขนะคะจากสวีเดนนะ
ใส่ได้ค่ะ ใส่ได้ค่ะ
ดีนะคะเด็กๆนะคะ
นวลสีคือได้ใส่ของนอกแท้ ปันมาให้น้ำแน่ ปันปันมาใส่น้ำแน่เด้อ <laughs> สีเหลืองของนวลค่ะ ค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลืมนะคะ
อืม
น้องโฟน้องโฟยัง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 ไม่กลับเลยนะคะ
นี่นะคะ
น้องโฟพ่อเขาพาไปบ้านย่านะคะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังยังไม่กลับเลย
มาแล้วนะคะเด็ก
เออ
ดูดูดู
ๆอ่าคลิปนี้ควาน
วันวัน
ดูไปพื้น
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
สีขาวของน้องครีมค่ะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะพี่สุคนสวยค่ะดีใจมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคะแนนทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ ของความสุขจากแดนไกลนะคะความสุขนะคะเมตตาครอบครัวของ
ได้ ได้รับ นะคะได้รับของฝากจากแดนไกลนะคะดีใจมากๆเลยนะคะ
นี่มา
ให้
ได้ใส่เสื้อ
แล้วแล้ว
ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ
นอกนะคะอู้ดีใจมากๆเลยค่ะ นี่นะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ครับ
ร่ำรวยเงินทองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
นม
สาธุบุญค่ะ
ที่สวีเดน
น้องฟานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เจ้าเลยบออัมพรีม